สวัสดีครับทุกคน big gun funny Channel ครับผม วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆนะครับมาเช็คอินนะครับไกลหน่อยเลยนะครับผมมาที่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเลยนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆมาที่ร้าน ฮ่อมโด่คาเฟ่ครับผม ร้านฮ่อมโด่นะฮะตอนนี้ก็บอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่ แบบสไตล์ที่แบบธรรมชาติมากๆเลยนะฮะแล้วก็ฮอตฮิตที่สุดที่สุโขทัยเลยเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะฮะว่าฮ่อมโด่คาเฟ่เขามีอะไรดีกันบ้างนะครับติดตามพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆเข้ามาอยู่ที่บริเวณฮ่อมโด่คาเฟ่ฟาร์มแล้วนะฮะและนี่เป็นจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คของเขาเลยจุดแรกนะครับซึ่งใครมาจะต้องมาถ่ายรูปบริเวณจุดนี้นะฮะนี่ข้างหลังผมนี่มีรถ 1 2 3 4 รถ 4 คันนะครับแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นวิวเป็นภูเขาหินปูนสวยงามมากๆนะฮะชิลมากๆเลยนะครับนี่จุดแรกนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะฮะอย่าตามผมไปติดตามกันต่อเลยนะครับ สำหรับที่นี่นะฮะก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดินแบบสบายใจมากๆเลยนะฮะซึ่งคาเฟ่ต่างจังหวัดเนี่ยจะต่างจากคาเฟ่ในกรุงเทพ ส่วนอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าคนไม่เยอะนะฮะแล้วก็พื้นที่เขากว้างมากนะครับเดินถ่ายรูปไปเล่นๆไปเรื่อยๆสบายๆนะครับอย่างตรงนี้นะจุดนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นแบบ ก็ทำต้นไม้ขายนะครับแล้วก็ทำเป็นสแลนเป็นโดมน่ารักน่ารักนะฮะผมก็ หยุดทานกาแฟเดินถ่ายรูปเล่นแบบสบายใจมากๆเลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันที่อื่นต่อนะครับผม นะฮะสั่งกาแฟของที่นี่มาดื่มนะครับก็รสชาติโอเคเลยแหละนะครับและที่สำคัญเนี่ยแก้วนี้นะครับก็เป็นแก้วที่แบบย่อยสลายเองนะฮะตามธรรมชาติได้แบบ 100% เลยคือที่นี่เขาแบบรักโลกรักธรรมชาตินะฮะก็ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะน่าสนับสนุนมากๆเลยครับผม นี่เดินมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆก็มาเจออีกป้ายหนึ่งละที่เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งก็คือฮ่อมโด่ Station นะฮะซึ่งบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น รถไฟของ ร้านนี้นะฮะซึ่งเป็นบริเวณอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปเล่นนะครับบริเวณหัวรถจักรสวยๆนี่นะครับเป็นจุดถ่ายรูปเท่ๆเลยนะฮะอีกมุมหนึ่งซึ่ง background ข้างหลังเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นภูเขาหินปูนแบบสวยงามมากๆนะฮะบรรยากาศนี้ถ้าเกิดแบบไม่บอกเนี่ยนึกว่าอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียวแหละนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดนะครับ เมื่อสักครู่ก็ถามพี่ที่ร้านแล้วล่ะว่าฮ่อมโด่แปลว่าอะไรก็ลืมแนะนำเพื่อนๆไปนะฮะฮ่อมโด่เป็นภาษาเหนือครับเพื่อนๆโดนี่ก็คือแปลว่าภูเขานะฮะส่วนห้อมนี่คือแบบห้อมล้อมก็คือร้านที่โอบล้อมไปด้วยภูเขานั่นเองนะส่วนหนึ่งของ ฟาร์มที่นี่นะครับเขาก็ทำเป็นแบบสวนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับแหมบรรยากาศนี่แบบฟินมากๆเลยนะครับปลูกผักนะฮะอยู่ท่ามกลาง หุบเขาเลยนะครับผม ตอนนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเป็นโซนร้านอาหารของที่นี่นะฮะครัวฮ่อมโด่นะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามข้างในกันเลยนะฮะว่าเขามีเมนูเด็ดๆอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามผมไปครับ สำหรับเมนูอาหารของที่นี่นะครับก็มีให้เพื่อนๆได้เลือกกันแบบหลากหลายเลยแหละนะครับ ทั้งสเต็กสปาเกตตี้นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบเป็นอาหารฝรั่งนะฮะหรือใครที่ชอบอาหารไทยนะครับก็มีน้ำพริกปลาทูให้เพื่อนๆได้ทานกันด้วยนะฮะ มีแบบทั้งไทยทั้งฝรั่งกันเลยทีเดียวเลยนะครับหรือใครที่ชอบแบบอาหารรสจัดนะครับก็ยังมีพวกส้มตำนะฮะตำข้าวโพดหรือว่าเป็นตำมะม่วงนะฮะให้เพื่อนๆได้เลือกรับประทานกันแบบจุใจเลยทีเดียว นี่ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่อีกโซนหนึ่งนะฮะของที่ฮ่อมโด่คาเฟ่นะฮะก็คือโซนที่เป็นคาเฟ่นะฮะขายเครื่องดื่มของเขานะฮะเขาก็จัดมุมเป็นแบบน่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ร่มรื่นนะครับแบบลมเย็นสบายนะฮะตรงบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะฮะซึ่งเขามีแบบน้ำตกทำเป็นแบบฟังเพลินๆบรรยากาศบอกเลยนะครับเพื่อนๆว่าฟินมากๆนะฮะก็อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆใครผ่านมาสุโขทัยก็แวะมาอุดหนุนที่นี่ได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพื่อนๆดูมะพร้าวน้ำหอมที่นี่นะฮะแหมต้นเตี้ยติดเดียวเองนะฮะโอ้โหลูกดกเพียบเลยนะฮะ นี่เพื่อนๆดูนะฮะ นี่ต้นมะพร้าวนะฮะโอ้โหเมื่อเทียบกับตัวผมนะฮะใครบอกสูงชะลูดเป็นมะพร้าวนี่ <laughs> เจอมะพร้าวพันธุ์นี้นี่แย่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูที่หอคอยชมวิวของฮ่อมโด่นะครับ ตอนนี้แดดเริ่มจะแรงแล้วนะฮะ มันก็จะออกแบบย้อนแสงนิดนึงนะครับ แต่สภาพการเป็นจริงที่สวยงามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาถึงหอคอยชมวิวของฮ่อมโด่ฟาร์มแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะฮะแล้วเราไปดูแบบ sightseeing นะฮะรอบๆว่าจุดชมวิวของที่นี่จะสวยงามขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวตามผมไปครับ ขึ้นมาที่หอชมวิวแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าที่นี่มันงดงามขนาดไหนนะฮะ โอ้โหมีทั้งทุ่งนานะครับแล้วก็ โอบล้อมไปด้วยฮ่อมโด่นะฮะหรือภูเขานั่นเอง เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โหบริเวณหอชมวิวของที่นี่นะฮะบอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะฮะขนาดนี้ตอนที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มจะแบบใกล้เที่ยงแล้วนะฮะอากาศแดดมันก็เริ่มจัดแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆมาช่วงเช้านะฮะหรือว่าประมาณสักค้อยใกล้ๆเย็นหน่อยเนี่ยผมรับประกันเลยว่าแบบโอ้โหแดดกำลังดีเนี่ยถ่ายรูปสวยมากๆครับผมนี่บรรยากาศแบบสดชื่นนะฮะโอ้ นี่นะฮะผมแพนให้เพื่อนๆดูรอบๆบริเวณเลยนะครับอันนี้นี่เป็นท้องนาเลยนะครับโอ้เขียวขจีเลย โอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับแม่ เช้าๆหรือช่วงเย็นเนี่ยช่วงอากาศเย็นๆเนี่ย น่าจะมีหมอกด้วยนะฮะ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมพาเพื่อนๆนะฮะมาอีกจุดหนึ่งของที่ฮ่อมโด่คาเฟ่แอนด์ฟาร์มแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสวนองุ่นของเขานะฮะซึ่งเขาก็ปลูกองุ่นแบบ ออร์แกนิกเลยนะฮะไร้สารเคมีซึ่งก็มีหลากหลายพันธุ์แหละนะฮะมีทั้งสีเขียวสีม่วงนะฮะผมก็อาจจะเรียกชื่อพันธุ์ไม่ถูกแต่ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมบรรยากาศของที่นี่นะฮะรับรองว่าแบบฟินไม่แพ้จุดอื่นเลยเดี๋ยวตามผมไปดูครับเพื่อนนะฮะฟาร์มองุ่นของที่นี่นะครับนี่ผมลองถามทางเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าองุ่นเนี่ยตั้งแต่เป็นเมล็ดนะฮะจนถึงที่เวลาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ120วันนะฮะ องุ่นที่นี่นี่สวยงามมากๆนะฮะอันนี้ก็เป็นองุ่นเขียวนะครับ นี่มีองุ่นสีม่วงด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันต่อเลยนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะฮะชมไปรอบๆแล้วนะฮะสำหรับร้านฮ่อมโด่ฟาร์มคาเฟ่ที่สุโขทัยแห่งนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมานะฮะก็แวะมาเที่ยวกันได้นะฮะบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็อาหารก็อร่อยนะฮะเครื่องดื่มก็อร่อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะ big gun funny นะฮะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ